ใช้กับสวนทุเรียนค่ะ แต่เพิ่งจะใช้นะ ก็ ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ แต่แต่ว่าพอไปเห็นของป้าออปุ๊บก็คิดว่าเออน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ตัดออเดอร์มาแล้วนะคะเมื่อสักครู่หมอคุยกับลุงนายกหนุ่ม <laughs> มาสัมภาษณ์คนบางลึกกันบ้างค่ะสุดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูท่านอื่นนะคะน้องสปอน เจ้าของไร่ สวนปาล์มค่ะคุณแม่ คุณแม่ยังมีไม่ให้พืชใบร่วงหงิกงอและไวรัสลงรากลงใบนั่นเองค่ะทุกท่านขาด้วยความที่เราเป็นชาวเกษตรชาวสวนใช่ไหมคะเราแลกคูปองนะคะที่รถเทรลเลอร์ด้านล่างรถเทรลเลอร์คันใหญ่ๆสองคันสีดำนะคะที่มีรูปของท่านดรอยู่นะคะไปแลกได้เลยท่านละหนึ่งกระสอบนะคะหนึ่งคูปองต่อหนึ่งกระสอบนั่นเองค่ะและแน่ใหม่นะคะโดยเฉพาะการพัฒนาเทคโนโลยีให้ยิปซัมร่วมกับการใช้การจัดการพืชผลเพื่อเพิ่มผลผลิตนะคะลดการพึ่งพาปุ๋ยเคมีใช้วัสดุธรรมชาติค่ะฟื้นฟูดินนะคะดรธนบุญเกิดค่ะ ซึ่งนะคะท่านดรธนเนี่ยยานและการค้าระหว่างประเทศกลางค่ะซึ่งวันนี้ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะในการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับหัวข้อการบรรยายในวันนี้เรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสังเคราะห์แสงของพืชผลต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยนะคะการทำทุเรียนไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีอันนี้เดี๋ยวต้องมาฟังนี่กลัวกันนักหนาเลยใช่ไหมคะ สำหรับความเสียหายมากๆเลยของโรคราหน้ารารานะคะการป้องกันรักษานะเห็ดปาล์มน้ำมันปาล์มทลายดกนะ
เคยดู YouTube กันบ้างฮะเคยเคยดูไหมเคยดูโอเคนะครับก็หลายๆท่านเคยดูทีนี้ดูแล้วเนี่ยเคยเข้าใจไหมว่ามันเป็นไงพอพอทราบนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า เหตุและผลว่ามันทำไมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรา ส่วนมากจะถูกสอนว่าให้ใช้ เอ็น พี เค ถูกต้องไหมฮะ เอ็น พี เค ก็คือเป็นปุ๋ยเคมีถูกต้องไหมครับ ทีนี้การใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเท้าความคิดว่า ทำไมเนี่ยมีมีคุณป้าก็ฝากถามมาว่า มีแรงจูงใจในการที่ผมมาทำเรื่องยิปซัมเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วผมเรียนจบ รัฐศาสตร์ตรีโทเอกรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็เพิ่งจบอยู่กันก็เรื่องกฎหมายทีนี้ย้อนกลับไปก็คือ ผมเรียนเรียนเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยทุกคนเนี่ยใครชนะออกมานะครับดังนั้นเนี่ย กระบวนการของเขาก็คือหนึ่งเมื่อใบสังเคราะห์แสง ปุ๊บ ต้องเก็บ อาหารที่ไหนครับ ที่ราก ที่ต้น ที่กิ่งถูกต้องนะเออเก็บสะสมเรียบร้อยเขาถึงจะดึงมาใช้นะครับทีนี้ดูว่าการสร้างสังเคราะห์แสงในในป่าเนี่ย เอ๊ะในป่านี่ใคร ใครใส่ปุ๋ยว่าในป่าบ้างเขียวได้ไง นี่ไม่มีใช่ไหมผมไม่เชื่อผมว่าคุณลุงต้องแอบขึ้นไปใส่ไม่งั้นมันเขียวได้ไงถูกต้องไหมทีนี้เราเข้าใจกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชแล้วนี้ดังนั้นพืชไม่ได้ต้องการ เอ็น พี เค พืชต้องการคลอโรฟิลล์ให้เขียวก่อนเมื่อเขาเขียวเนี่ยเขาถึงจะปั๊มน้ำตาลได้ นะครับให้เข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับดังนั้นพยายามล็อก memory เก่าๆว่า เอ็น พี เค อาหารพืชเนี่ยล็อกทิ้งก่อนล็อกทิ้งก่อนบอกทุกคนว่าเป็นอย่างนี้แล้วลองไปดูทำยังไงนะมาดูแผ่นต่อไปนะ ทีนี้กระบวนการสังเคราะห์แสงเนี่ยของพืชเนี่ย พืชต้องการอะไรฮะสมมติคุณใส่ปุ๋ยแพงๆเลย มันจะวิ่งหาแสง ถูกต้องครับดังนั้นรากพืชต้องการอะไรต้องการความชื้น ถูกต้องไหมครับเนี่ย ใบเขียวได้อย่างไร ใครทราบไหมเขียวได้ไง มันใช้กำมะถันธรรมชาติ กำมะถันธรรมชาติคืออะไรฮะมันจะไปเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ ใบไม้แห้งนะครับ ทีนี้มันเกิดกระบวนการได้อย่างไร ในธรรมชาติก็คือมีหญ้า หญ้าในเรื่องใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเลี้ยงเดี่ยวจะสังเคราะห์แสงตอนกลางคืน นะครับใบเลี้ยงคู่จะสังเคราะห์แสงตอนกลางวันนั่นหมายความว่าเวลาประมาณสองถึงสามทุ่มคุณลองถอดรองเท้าเดินในในหญ้าดูหญ้าจะเปียกไหม เปียกเออพอเปียกเกิดอะไรขึ้นครับ กระบวนการก็คือไปสร้างกำมะถันธรรมชาติกำมะถันเป็นองค์ประกอบสำคัญของกรดอะมิโนและโคเอนไซม์ในการช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ก่อน ถูกต้องไหมครับดังนั้นในป่ามันไม่จำเป็นต้องใส่ เอ็น พี
ผลิตภัณฑ์ของเรานิดหนึ่งครับ
เอ่อถ้าถามมาก่อน ถามยังไง
ผลิตภัณฑ์ของเรา
อ๋อของเอ่อ
คืออะไรแบบไหนยังไง
คือตอนนี้ผมก็ใช้วิธีการก็คือสอนแนะนำวิธีการให้พี่น้องก่อนเนี่ยคือไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีแล้วไม่ต้องฉีดพ่นทางใบซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทุเรียนเนี่ย ที่พี่น้องเกษตรกรที่ทำเนี่ยคือส่วนมากจะเข้าใจผิดว่าปุ๋ย เอ็น พี เค เนี่ย เป็นอาหารของพืชซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่ฮะก็คือปกติแล้วธรรมชาติของพืชเนี่ยเขาจะใช้ใบสังเคราะห์แสงในการผลิตสารอาหารทีนี้เราถูกสอนมาห้าหกสิบปีแล้วว่า ปุ๋ย เอ็น พี เค ที่เราใส่สูตรเสมอสูตรอะไรแล้วแต่เนี่ยมันเป็น อาหารพืชซึ่งที่เราทำมาเนี่ยเวลาเราใส่ระยะนานๆเนี่ยจะทำให้ ทุเรียนเนี่ยป่วยแล้วก็ตายในที่สุดผมก็เลยคิดค้นยิปซัม ขึ้นมาก็คือช่วยให้ต้นทุเรียนหายป่วยนะครับก็คือโดยจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรก็คือยิปซัมเพื่อการเกษตรและวิธียับยั้งไม่ให้พืชใบร่วงหงิกงอและไวรัสลงรากลงดินดังนั้นวันนี้ผมมาที่จังหวัดชุมพรก็คือบ้านเกิดผมก็คืออยากมาช่วยแนะนำนะครับแล้วก็บอกวิธีการปลูกต้นทุเรียนโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาอย่างไรอย่างนั้นมากกว่าครับ
ก็คือวันนี้มาแนะแนวทาง
แนวทางก็คือเกษตรที่ดีใหม่ก็คือ เราปุ๋ยยาไม่ต้องใช้นะครับแล้วก็พวกฮอร์โมนทางใบไม่ต้องใช้นะครับถ้าจะใช้ก็คือใช้พวกยาป้องกันแมลงนะฮะแล้วก็ผมก็จะสอนวิธีการว่าทำทุเรียนยังไงไม่ให้ พูดง่ายว่าพูดในปลอดสารอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิธีรักษาทุเรียนหรือท็อปเทอร่าเนี่ย รักษาอย่างไรป้องกันอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มานี่ก็คือ เราต้องการให้ให้ความรู้องค์ความรู้มากกว่าที่จะมาขายของครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมนะครับดีครับดีครับดีครับ